มากุกีสวัสดีค่ะก่อนลูกไหนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีตอนเช้าๆเนาะเพื่อนๆทุกคนดูดูค่ะ วันนี้มากับสายหมอกอินเช่นเก่าค่ะ สายหมอกกับใบไม้กำลังเปลี่ยนสีก็ดูสวยไปอีกแบบนะคะ ไหมคะ อ่ะแม่บ้านเตรียมตัวให้ณลินไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะขึ้นไปส่งหน้าปากซอย รอรถโรงเรียนเช่นเก่าค่ะ ว่า รถโรงเรียนเพิ่นมาจอดรอเด็กๆนักเรียนในซอยหมู่บ้านนี่ หน้าปากซอยนะคะเนาะ โอ้ยบรรยากาศ เนี่ยหมอก รอบๆบ้านหมอกเห็นไหมคะกับใบไม้เปลี่ยนสีนะคะเนาะ ก็ดูสวยไปอีกแบบค่ะ Bye my dear. ได้กาแฟแล้วก็ จะไปนั่งจิบกาแฟทำอาหารเช้าให้คุณสามีและค่ะที่นี่ได้ เสร็จสรรพหน้าที่ของลูกสาวแล้วก็หน้าที่ของแม่บ้านและพ่อบ้านค่ะ ตอนเช้าๆทุกวันประจำวันทุกๆวันแบบนี้ค่ะถ้วยกาแฟแก้วกาแฟส่วนเนี่ยค่ะ น้องมาก็กินอาหารเช้า โอ้ยแต่ละวันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะนานๆที่จะได้ มานั่งสวัสดีตอนเช้าๆประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเริ่มก็บายๆค่ะได้กาแฟดำแล้วก็มานั่งกินดูหมอกค่ะ หมอกหลังบ้าน วันนี้หมอกลงเยอะมาก น้องณลินไปโรงเรียน พ่อบ้านขึ้นไปส่งหน้าปากซอยนะคะ แม่บ้านเลยได้นั่งจิบกาแฟดำ ก่อนจะขึ้นไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ จิบกาแฟก่อนค่ะ หืม ขม แต่อร่อยพ่อบ้านมาเลย เอาเกิดเลยดิ
What?
นอกบ้านหมอกเยอะมาก
Sit. Sit.
บอกให้นั่งนอนเนาะ โอเค Daddy
Thank you.
Bye พ่อบ้าน go
I didn't say follow me, Cookie, did I?
พ่อบ้านไปทำงานค่ะ พอนั่งจิบกาแฟเรียบร้อยชีวิตตอนเช้าๆแม่บ้านก็ขึ้นมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะค่ะบรรยากาศนอกบ้านข้างบนบ้านนะคะ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะบ่ให้เบิ่งบ่ให้ชมนะคะโอ้ยเนาะ พออาบน้ำแล้วเราก็เข้ามาเนี่ยค่ะ เข้ามาใส่เสื้อผ้าสิค่ะเลือกเสื้อผ้าใส่สิค่ะ นี่ วันนี้จะใส่ กางเกงยีนเนาะค่ะเนาะวันนี้จะใส่กางเกงยีน เดี๋ยวขอตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆบ่โชว์นะคะ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วทุกๆวันตอนเช้าก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลา ซักผ้าค่ะ ซักผ้าปูที่นอนนะคะแม่บ้านก็จะมาเก็บ มาเก็บนี่ค่ะผ้าเช็ดตัวนี่ค่ะไปซักรวมกันกับผ้าปูที่นอนเนาะค่ะเพราะว่าสีขาวคือกันค่ะ และแม่บ้านก็จะมาเปิดนะ ม่านหน้าต่างเนี่ยค่ะ ม่านหน้าต่างตรงห้องน้ำ นี่ค่ะผ้าปูที่นอนกับเนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาไปซักเลยค่ะ เอาผ้าเข้าเครื่องแป๊บนะคะเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะวันนี้มีซัก เรียบร้อย นี่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะกับชีวิตตอนเช้าๆของแม่บ้านอเมริกาค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะวันนี้ซักผ้าวันนี้ถูบ้าน ล้างถ้วยล้างจานแต่ละวัน ตอนเช้า take care ลูกไปโรงเรียน take care สามีก่อนเขาทำงานค่ะออฟฟิศของพ่อบ้านก็อยู่เนี่ยค่ะข้างล่างบ้านเนี่ยนะคะทำงานอยู่บ้านค่ะ อ่ะสำหรับชีวิตเช้าๆของแม่บ้านก็มีแค่นี้แหละค่ะวันนี้อากาศดีน้อยนึงนะคะเลยได้ใส่เสื้อ ทีเชิ้ตค่ะแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตทับเนาะค่ะไป ติดตามชีวิตตอนบ่ายๆหลังน้องณลินเลิกเรียนกันเลยเนาะค่ะวันนี้ ชีวิตง่ายๆสไตล์แม่บ้านเอาอะไรมากมายเรามีความสุขแบบใดเราก็ทำไปประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะชีวิตตอนบ่ายๆกันเลยช่วงนี้แม่บ้านจะลงไปดูคอมเมนต์เพื่อนๆทาง YouTube เนาะค่ะ นี่แหละค่ะสาวๆมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทาง YouTube มั่งค่ะ ถ้ามีเวลาเนาะค่ะ ถ้ามีเวลานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะทำงานบ้านต่ออยู่ค่ะ โอ้ยจะมาหน่อยเลย จะมาหน่อยเลย คอมเมนต์ คอมเมนต์เพื่อนๆนี่เลยค่ะ เข้ามาให้กำลังใจเฮา เฮาก็ไปให้กำลังใจเพื่อน โอ้ยตัวหนักเลยตัวหนักเลยตัวหนักเลยเนี่ยตัวหนักเลยเนี่ยเห็นไหมตัวหนักกว่าแม่แล้วเนี่ยเห็นไหม เอ้ยน้องมากุกกี้สวัสดีค่ะคุณลูกไหนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ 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 น่าฮักบอน้องมาของแม่บ้านน่าฮักบอ น้องมากุกกี้ของนารินและแม่บ้านพ่อบ้านน่าฮักบอค่ะโอ้ยไปก่อน ขอตอบคอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อนจะไป ทำงานบ้านต่อ เลี้ยงเพิ่นก็ฮักเพิ่นนะคะเลี้ยงหมาก็ฮักหมาเลี้ยงคนก็ฮักคนคือว่าแหละเนาะค่ะนะไป ตอบคอมเมนต์ให้เรียบร้อยก่อน นั่นนะนารินเลิกเรียนมาเรียบร้อยก็เล่นกับน้องหมาเพิ่น นั่นน่ะ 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 Cookie, you doing? Happy April back? How's school day, my dear? Good. โอ้ย โอ้ย โอ้ อันน่ะน้องมาก็ได้ โอ้ยเนาะย่านเด้ ย่านเด้นี่ย่านเด้นี่ย่านเด้นี่ โอ้ยฮาโลวีนน้องนารินเอามา อันน่ะ
Cookie, come.
<laughs>
Cookie, do you want to come up or not? Why? Cookie, come up. Come. Come up. Cookie, come.
ดูบรรยากาศ
Come.
นอกบ้านนะคะ ใบไม้เลย โอ้ย
Cookie, you can come up.
เอาแล้วสองพี่น้อง เพิ่นนะ
I can't sit now. Cookie.
โอ้ยทำงานต่อก่อนค่ะ